สวัสดีค่ะเด็กๆ รายวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องของสัญลักษณ์ของธงชาติไทยนะคะ โดยคุณครู Rungthiwa ตำรารัมย์นะคะ ลูกโรงเรียนบริษัทไทยกสิกรสงเคราะห์ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ สัญลักษณ์ของธงชาติไทย แน่นอนว่าถ้าเรานึกถึงประเทศไทยของเรานะคะ สิ่งแรกๆเลยที่เราจะนึกถึงก็คือธงชาติ เพราะว่าธงชาติก็จะเป็นเอกลักษณ์ เป็นสัญลักษณ์ประจำชาติไทยของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ว่าธงชาติที่เราเห็นอยู่ทุกๆวันเนี่ย สีที่อยู่บนธงชาติมีความหมายว่ายังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสีที่หนึ่งค่ะลูก สีที่หนึ่งก็คือสีแดงนะคะ สีแดงจะหมายถึงชาตินะคะ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นะคะลูก อ่ะ ตัวนี้จะมีลูกศรชี้ให้เด็กๆเห็นชัดเลยนะคะว่าธงชาติไทยของเรามีอยู่ด้วยกันสามสีนะคะลูก มีสีแดง สีขาว สีน้ำเงิน แล้วก็มีอยู่ด้วยกันห้าแถบนะคะ เด็กๆสังเกตตัวสีที่อยู่บนสุดนะคะ ก็จะเป็นสีแดง แถบที่สองคือสีขาว แถบที่สามคือสีน้ำเงิน สี่คือสีขาว แล้วก็สุดท้ายก็คือสีแดงนะคะ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ คนไทยทุกคนมีหน้าที่ต้องจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และก็พระมหากษัตริย์นะคะลูก ธงชาติไทยเราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าธงไตรรงค์นะคะ ธงไตรรงค์แปลว่าธงที่มีอยู่ด้วยกันสามสีนั่นเอง เด็กๆเรียนรู้ไปแล้วนะคะ สามสีก็จะมีสีแดง สีขาว สีน้ำเงินใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูจะเอาสีสีแต่ละสีนะคะลูกมาแทนให้เด็กๆเห็นสัญลักษณ์ประจำสี สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินพระมหากษัตริย์นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูตรงคำว่าพระมหากษัตริย์นะคะ ในรัชกาลปัจจุบันหรือว่าในตอนนี้นะคะ พระมหากษัตริย์ของเราเราจะเรียกสั้นๆว่าในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะลูก มีนักเรียนทราบไหมคะลูกว่าชื่อเต็มของพระมหากษัตริย์ของเราหรือว่าในหลวงรัชกาลที่สิบของเราชื่อว่าอะไร อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ ชื่ออาจจะยาวไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรู้จักชื่อเต็มของในหลวงรัชกาลที่สิบพร้อมกันนะคะลูก ในหลวงรัชกาลที่สิบมีชื่อเต็มๆว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรา มาธิบดี สิริสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิตติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม พระบรม พระบรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะลูก ถ้าเด็กๆจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราเรียกสั้นๆว่าในหลวงรัชกาลที่สิบก็ได้นะคะ อ่ะ กิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะ นักเรียนได้ยินไหมคะลูก เวลาก่อนที่เราจะร้องเพลงชาตินะคะ มันจะมีข้อความอยู่ข้อความหนึ่งที่จะเปิดก่อนร้องเพลงชาติทุกครั้งเลยนะคะ ข้อความนั้นก็คือธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทยนะคะ ข้อความนี้กล่าวขึ้นเพื่ออะไรนะคะลูก ข้อความนี้นะคะ กล่าวขึ้นเพื่อให้เด็กๆทุกคน นักเรียนทุกคนนะคะลูก ได้เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทยนะคะ ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใครนะคะ บรรพบุรุษของเราเนี่ยช่วยกันดูแลรักษาปกป้องผืนดินไทยมาอย่างดีมาโดยตลอดนะคะ ฉะนั้นเวลาที่เด็กๆร้องเพลงชาติ เด็กๆจะต้องร้องเพลงชาติด้วยความภาคภูมิใจที่เราได้เกิดมาเป็นคนไทยนะคะ เดี๋ยวคาบต่อไปเดี๋ยวครูจะพาเด็กๆไปฝึกร้องเพลงชาตินะคะ แต่เดี๋ยวคาบนี้ทำใบงานนะคะลูก คำชี้แจงให้เด็กๆวาดภาพธงชาติไทยลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะลูก ธงชาติไทยมีห้าแถบนะอย่าลืม ระบายสีให้ถูกต้องแล้วก็อธิบายความหมายของสีบนธงชาติไทยนะคะ ว่าแต่ละสีหมายถึงอะไรนะคะ ที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คาบหน้าสำหรับคาบนี้สวัสดีค่ะ